ก็ทั้งวันไม่ได้ดูอันนี้ใช่ป่ะพวกเราสอนใช่ป่ะสอนกันทั้งวันไม่ได้ดูก็เลยจะดูตอนคืนตอนคืนคนนู้นก็จะซ้อมคนนี้ก็จะซ้อม เอามะละกอไปกินข้างนอก เอา
คะ
คุณแม่เป็นพยาบาลเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพ่อ
พ่อเป็นผู้คุมค่ะ ผู้คุมนักโทษ
จริงเหรอ
ใช่คุณ แต่พ่อหนูใจดีนะ
มันต้องได้กลับบ้านบ่อยมั้ย
หมายถึงกับ
ต้องอยู่ในนั้นเลยไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อต้องได้ไปกลับ
ใช่
คุณพ่อเขาเป็นผู้คุมเขาไม่เป็นนักโทษไม่ใช่บางคนเขาแบบมีเวรไงใช่ป่ะมีเวรใช่ไหมรู้ว่า แต่ว่าตำแหน่ง
พ่อหนูไม่ได้แบบอยู่
อ๋อไม่ได้อยู่
จะอยู่เป็นฝ่ายอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แต่
ไม่ได้อยู่แม่ก็ไม่ต้องเลยค่ะ
แม่ก็ไม่ต้องอยู่ค่ะแม่เป็นหัวหน้า
เพราะถ้าเป็นระดับหัวหน้าแล้วไม่ต้องอยู่เวรไง
ใช่ใช่
โอ้ยโฟกัส